ท่านผู้ชมครับ ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับคนที่ผมพูดถึง อยู่นั่นแหละครับ
เฮ้ย คุณอา
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวิต
คุณอาคะนายบอกว่าจะเชิญตลกมาคะ
ตลก
อันนี้มันผีชัดๆเลย
ไอ้ ตลก
ไม่ใช่ผีธรรมดาเป็นเจ้าผีเป็นยมบาล ตลกนะตลกจริงครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือไม่ต้องกลัวนะหนูมาถ้านั่งบนตักได้ก็ดีไปนั่งตรงนู้นดีกว่า ท่านผู้ชมครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับคุณอ้วนเชิญยิ้มครับซึ่ง
ตกใจ
ครับสวัสดีครับคุณอาครับ
มาในมาดซึ่ง ผมอยากจะต้อง อธิบายความเป็นมาคุณ
ค่ะ
มีสนใจไหมถามดีกว่าว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงมาเป็นไม่ตลกมาเอามาเป็นพิภพมัจจุราชอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะทำไมถึงมาเป็นมัจจุราชขนาดนี้คะเนี่ย
เพราะว่าผมต้องการช่วยสังคมครับเพราะว่าเมาไม่ขับ เทศกาลปีใหม่สงกรานต์ตายกันเยอะเรา
อืม
ค่ะ
ก็หาวิธีที่จะช่วยเหลือคนไทยให้ตายน้อย เพราะสถิติคน
อืม
ไม่ใช่
ตายเยอะ
เขาอาจจะเห็นคุณโผล่มาเขาอาจจะช็อกตายเลยก็ได้
โอ้
เขาจะไม่กินเลยครับเพราะเขากลัวตาย
เขากลัวตายแล้วไปเจอมัจจุราชแบบนี้
เอาหมายความว่าเดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ว่า เมื่อช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณ อ้วนเชิญยิ้มเนี่ยแต่งตัวเป็นยมบาลยมทูตเนี่ยไปอยู่แถวไหน
ครับ ไปรณรงค์ที่บางบัวทองไปที่สายใต้ไปที่หมอชิด
ขนส่งสายใต้เหรอ
ครับผม
ค่ะ
ไอ้ที่เขาจะต้องเดินทางกลับบ้านนั่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่า แล้วรณรงค์ทำอะไรบ้างคะ
ก็แจกโบชัวเมาไม่ขับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สูบบุหรี่และที่อนุสาวรีย์พวกนี้ให้เขาไม่ให้เป็นมะเร็งไม่ให้ทุกอย่างนะครับ
อืม อืม
การรณรงค์เนี่ยคุณอ้วนทำเองหรือทำร่วมกับองค์กรหรือสถาบันใดครับ
เราไปขอเข้ามาแล้วก็ทำเองครับ
ขอใครล่ะ
ขอโบชัวของสส
ค่ะ
ของรถอุบัติเหตุของเมาไม่ขับของนายแพทย์แท้จริง
อ๋อ นี่คุณควักเงินคุณทำเอง
ไปขอเข้ามา
แต่ไปขอโบชัวเข้ามาเอาไปแจก
ครับ ไปแจกแล้วก็เดินทางเอง
แล้วก็ไม่มีงบมาให้คุณเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ความจริงมันต้องมีงบนะเพราะไม่กันช่วยเหลือไอ้โครงการของเขา
อ๋อ ใช่
แต่ชุดนี้เราขอเขาขอคุณพรหมินทร์กันทิยะ
เป็นใครอ่ะ
เขาเป็น ผู้อำนวยการลดอุบัติเหตุตั้งสติก่อนสตาร์ท
ค่ะ
อ๋อชุดนี้เขาออกแบบหรือคุณอ้วนออกแบบ
เขาผมบอกเขาเป็นยมทูตจริงๆผมแต่งไอ้นี่ครับแต่งแบทแมนแต่งซุปเปอร์แมน
อืม อืม อ้าว อ๋อ
แต่งหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมคะ
เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยว
ใช่
อันนั้นมันฮีโร่ผมบอก
อ๋อ
อืม
ผมรู้แต่ผมไม่มีตังค์จะซื้อเขา
อืม อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยออกให้เรา
ค่ะ
ก็ ผลที่ไปปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกคนที่เห็นยังไงบ้างครับ
ครับ เขาก็ชอบเขาก็แปลกมันตลกดีมันก็แฝงเป็นอารมณ์ขันก็ทำให้เขาแต่บางที่ก็แจกเขาไปเขาก็โยนกลับมาเพราะเขากินเหล้า
อืม ทำไมต้องหยุด ออกมาเขากินเหล้า
เขาเมา
เขากินเหล้าเขาโยนกลับมาแล้วบางคนก็ไม่รับเขาอาย
ค่ะ
เหรอ
บางทีเขาอายผู้หญิงผู้ชายเขาอายเขาไม่กล้ารับแต่เราก็
ค่ะ
ทำของเราไปตามหน้าที่
อืม
ครับ
เออ
ตลอดทั้งวันที่ทำหน้าที่เนี่ยไม่มีรายได้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
แล้วอย่างนี้จะอยู่ยังไงคะ
ก็มันอยากทำครับมันมีความสุขที่คนอื่นเขาได้รับ บางทีเราก็ ลงทุนบางทีเราทำโรคเอดส์จะไปขอถุงยางก็มา แล้วก็มาใส่ถุงก็ลงทุนเอง
ใส่ถุง คุณเอาใส่
ถุงยางใส่ถุงพลาสติกแล้วแพ็คแล้วก็
เอาเข้าใจครับ
เข้าใจ
โอ้ยผมนึกว่าคุณ
ทุกอย่าง
ทดลองใส่ถุงให้เขาดู
ไม่ใช่เอาถุงยางมาแพ็คใส่ถุง
ค่ะ
แม่คุณ
ค่ะ
แล้วก็ไปแจก
ตลกผู้ดีมันสองแง่สองงามนะ
ไม่ใช่
ไปขอถุงยางแล้วมาใส่ถุง
ครับแล้วมาใส่ถุงแพ็คถุง
ค่ะ
อ๋อคุณบอกว่าใส่แพ็ค
พลาสติก อ๋อไม่ใช่
แจกคุณไปใส่ถุงผมนึกว่าคุณ แบบที่เขาสอนกันเนี่ยตามโรงเรียนเลย
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
หยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วใส่สวมเข้าไปอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับใส่ถุงแพ็คแล้วก็แจกเขาเพราะว่าเราไปแจกเขาเขาจะอายก็ใส่ถุงเหมือนพระแล้วก็ล้อเล่นมั่งบอกรุ่นนี้รุ่นหนึ่งใส่ไม่ตาย
อืม อืม
รุ่นแคล้วคลาดมันก็เป็นข
อืม
ค่ะ
ำๆเพราะบางคนเขาอาย
จ้ะ
เขาก็ไม่กล้ารับเราก็ทำคิดอะไรออกเราก็ทำเหมือนแต่งพวกนี้เราก็คิดอยากทำอะไรเราก็ทำ
เอาละครับคุณไม่สงสัยเหรอก็คุณ
ทำ
ว่าทำไมเขาเป็นตลกแล้วอยู่ดีๆต้องมาแต่งตัวเป็นยมทูตยมบาลหรือว่าเดินแจกถุงยางอนามัยต่างๆเนี่ย
เป็น ยมทูต ใช่ค่ะหนูก็สงสัยมากมันว่างมากเหรอคะคุณอาคะ
มันเป็นยังไงครับ
มันไม่ใช่ว่างมากมันมีความสุขที่เราได้ทำอะไร
อ๋อค่ะ
ดีกว่าเราอยู่เฉย
อ่า
หมายก็ว่าก่อนหน้านี้คุณอยู่เฉยเหรอ
ๆก็ไม่อยู่เฉยครับก็มีงานก็ไม่มีงานก็หาเรื่องทำ บางทีทุกวันนี้เช้าๆก็ไปช่วยเขาขายไข่ ไม่ได้เงิน
ขายไข่ที่ไหน
ขายไข่ที่ตลาดหนองแขม
ค่ะ
ขายไข่ในตลาดเหรอแต่งยมทูตเนี่ยไปขาย
ครับ เปล่าครับแต่งชุดธรรมดาไม่มีอะไรจะทำ
ช่วยทำ
เพราะว่าตลกตอนนี้คุณอาก็รู้ไม่มีงานทำผมก็ไม่ให้เวลามันว่างเปล่า
อ๋อ ครับ อืมอืม อืม
อะไรที่เราทำได้ช่วยเหลือคนได้เราก็ทำ
เรื่องนี้คุณอาจจะเป็นเด็กรุ่นหลัง
ค่ะ
คุณอาจจะไม่รู้ว่าสมัยก่อนตลกเนี่ยเป็นยุคเฟื่องฟูมาก
อืม
ที่เขาเรียกว่าตลกคาเฟ่
ค่ะ
บางทีคืนหนึ่งเนี่ยพวกตลกมันต้องวิ่งลอกก็วิ่งลอกนะ
ค่ะ
คืนหนึ่ง10 แห่ง
ค่ะ
นะครับเงินดีมากสะพัด
ไม่ต้องพกเงินครับ5 โมงเย็นออกมาเดี๋ยวก็ได้
ออกเลยมีคิวงานเยอะสมัยก่อนใช่ไหมคะ
ครับไม่ต้องพกเงินแล้วเงินที่ได้คืนหนึ่งบางทีแบ่งกันแล้วเนี่ย แบ่งกันเท่าๆกันเหลือคืนหนึ่งใช้ได้เป็นอาทิตย์
อืม
เดี๋ยวนี้ลงออกไปคืนเดียวใช้ได้ไม่ถึง2 อาทิตย์ไม่ได้ถึง2 วัน
เดี๋ยวนี้ยังเล่นตลกอยู่หรือไม่
เล่นอยู่ครับแต่ไม่มีคนจ้าง
อ้าวแล้วไม่มีคนจ้างแล้วอย่างนี้ทำยังไงคะ
เราจะไปเล่นยังไง
อ่า
ก็ต้องหาบางทีก็ขอเขา
ขอไปเล่นฟรี
เห็นมีงานที่ไหนก็ขอเขา
คุณไปขอเจ้าภาพก็เลยเหรอ
ก็รู้ว่าใครมีงานอาสันติมีงานรู้ข่าวเพื่อนมาบอกก็ขอเขา
เดินไปหาเจ้าภาพเลย
โทรศัพท์มั่งหามั่ง
ทั้งที่เขาไม่ได้มาจ้างเรา
เขาไม่ได้จ้าง
แล้วเวลาเดินเข้าไปหาเขาเนี่ยอะสมมติเดินเข้าไป10เจ้าเนี่ยเขาจ้างกี่เจ้า
ก็ส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือเป็นพวกสกสส
อ่า ก็จ้างกลับมา
เขาก็บางทีเขาก็รำคาญเขาก็ให้
ให้ด้วยความรำคาญ
อ๋อ
เขาไม่ได้ให้เพราะพิศวาส
แล้วมี ช่วงที่ไม่มีงานเลยไหมคะแบบว่าเป็นทั้งเดือนอะไรอย่างนี้อยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์นี้ไม่
มีครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำยังไงอะคะปากท้อง
แล้วจะอยู่ยังไง
ก็ไปขายไข่
หากิน
อ๋อขายไข่
ขายไข่ก็ไม่ได้เงินด้วยนี่คะแต่ได้ไข่
ไม่ให้เงินก็ซื้อไข่ถูก
ได้ไข่
กลับบ้านกิน
ไม่ให้
ไข่ก็ไม่ให้เรา
อ้
เขาไม่ให้
ด้วยไปช่วยเขาขาย
อ้าวแล้วเราทำ
ซื้อไข่ถูก
ไข่
ทำไมคะอย่างนั้น
เขาไม่ให้ก็ไม่มีอะไรทำเดียวฟุ้งซ่าน
อยากช่วย เออ
รีบไปนอนในห้อง
อย่างนี้ผมว่าท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมมีงานอะไรจะขายเขยอะไรนะครับอาจจะติดต่อคุณ
ครับไปแบบดีกว่าอยู่เปล่าๆอ่ะคุณอาไปแล้วก็ซื้อไข่เขาไข่45 43เขาก็คิดแค่30
ค่ะ
แล้วบางทีก็ข้างร้านขายข้าวแกงก็ช่วยเขาเขาก็ให้ข้าวมากิน
อืม
ไม่ได้ขอเพราะผมขอคนไม่เป็น
ชีวิตมันลำบากขนาดนั้นเลยครับ
มันเราเลือกทางเดินนะกัน
เลือกที่จะเป็นตลก
เราอยากเล่นตลกเขาก็ด่าเราเขาบอกไม่จะทำอย่างอื่น ผมบอกผมไม่ชอบ ผมรักตลกผมต้องสู้จนได้
แต่เท่าที่ผมรู้ประวัติของคุณอ้วนเชิญยิ้มเนี่ย ไม่ใช่คนขี้เลวขี้เหร่นะมีมาจากครอบครัวมีสตางค์ด้วย เล่าได้
ผมเรียนอัสสัมชัญครับ
เป็นนักเรียนอัสสัมชัญ
อืม
บางรักครับผม
บางรัก บางรัก
ครับผม
โรงเรียนเศรษฐีเรียนกันนะ
ครับเพื่อนจิราธิวัฒน์
เป็นเพื่อนกับคุณจิตรอธิวัฒน์พรภารู้จักกับเขาเลยเหรอ
พรประภา ทศจิราธิวัฒน์
รู้จักทศ
เจ้าของเดลินิวก็ปรเมศเหตกูล
รู้จักเขาหมดเป็นเพื่อนจากอัสสัมเลย
เรียนห้องเดียวกัน เรียนห้องเดียวกัน
เคยเจอเขาบ้างไหมครับ
ก่อนนี้ปรเมศก็ช่วยลงข่าวอยู่ แต่ทศก็ไม่คบผม
อ๋อ เพราะอะไรเอาไม่อยากจะถามแบบเพื่อนเก่าทำไมมัน
ผมไปงานศพ อาเขาคุณศักดิ์ชัยจิราคุณวันชัยจิราธิวัฒน์
จิราธิวัฒน์
ค่ะ
ก็เจอเขาแล้วเอารูปให้เขาดูว่าถ่ายด้วยกันทั้งชั้นเขาบอกใช่เหรอทำไมเมื่อก่อนผอมเดี๋ยวนี้อ้วนผมบอกแหม40 ปี
เอาละครับเดี๋ยว ครับไม่เป็นไรครับเราไม่ว่ากันทีเพียงว่าก็
อืม
งง
ครับ
เพราะว่าผมอยู่สวนกุหลาบมันจะมีโรงเรียนจตุรมิตรอัส
โอ้ ค่ะ
ครับใช่ครับ
สัม กรุงเทพคริสเตียนเทพศิริและสวนกุหลาบ
ใช่ครับใช่ครับ
เราจะต้องช่วยกัน
ครับ
อย่างที่สวนกุหลาบเนี่ยเขามี วัฒนธรรมอย่างหนึ่งต้องช่วยกัน
ครับก็ช่วยก็มีบางคนก็ช่วยพรประภาก็ช่วยครับตอนนี้
อ๋อนี่เป็นเพื่อนกับพลภาอีกเหรอฮะ
น้องหลานของคุณพรเทพพรประภา
เศรษฐีทั้งนั้นเลย อ๋อ
เขาทำสนามกอล์ฟเขาก็ช่วยช่วยจนเขาช่วยไม่ไหว
ทำไมช่วยไม่ไหว
บ่อยเหลือเกิน
หนักเป็นน้ำหนักมันเยอะ
บ่อยเหลือเกิน
บ่อยเลยครับ
เราก็เข้าใจอ่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราอีกคัดหนึ่งเราจะมาคุยกับคุณอ้วนเชิญยิ้มตลกสู้ชีวิตว่าชีวิตของเขาต้องสู้อย่างไรขณะนี้เรารู้แล้วว่าขณะนี้เขาสู้เพื่อสังคมช่วยสังคมโดยไม่ได้รับเงิน แต่ว่าช่วงต่อไปเราจะรู้ว่าเขาสู้ชีวิตอย่างไรโดยที่ไม่มีเงินครับ
ค่ะ
สักครู่เดียวครับ